The Baby หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า The Forgotten Baby เป็นสัตว์ประหลาดของเทรเวอร์สัน เขาโพสต์ภาพเมื่อวันที่ 14 มกราคม ค.ศ. 2019 อันนี้ท่านผู้ชมนึกตามผมเพราะว่าผมไม่มีภาพ เป็นเด็กตัวเล็กครับผมคล้ายเด็กทารกยืนปิดตา ปากก็อ้าตลอดเวลา ผิวหนังนั้นมีสีชมพูอมขาว แล้วก็มันอยู่หน้าห้องห้องหนึ่ง แล้วก็ เทรเวอร์สันสันนิษฐานว่ามันอาจจะอยู่หน้าห้อง พยาบาลที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็ มันก็อ้าปากตลอดเวลาเหมือนเรียกหาแม่ เดี๋ยวไปดูผ่านมา1 เดือนนะผม เนี่ยผมลักษณะของมันเมื่อผ่านมา1 เดือนก็ประมาณ 5 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 2019 ในภาพนี้มันสูงประมาณ 2-8 ฟุต ประมาณ สูงเท่าเกือบประตูหรือว่าอาจจะเกินเท่ากับประตู มันนั้นอยู่หลังประตูปรากฏให้เห็นแค่ขาเดียว หัวโตมาก แล้วก็มีตาที่ใหญ่ มีปากที่กว้าง The Forgotten Baby นั้นสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นมิตรหรือว่าไม่เป็นมิตร ทีแรกมันชื่อว่า Pink Man ทีที่สองคือ Forgotten Baby ครับผม โอเคผมเรื่องราวของ Baby ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ครั้งหน้าจะมาทำเกม Roblox